คำเตือน เนื้อหานี้อาจมีการ spoil ใครที่ไม่อยากโดน spoil แล้วก็ปิดคลิปนี้ไปเลย ให้เสียงภาษาไทยโดย ตาต้าเอง
เนซึโกะเป็นอสูร อสูรตนแรกที่ชนะแสงตะวัน อสูรตนแรกที่อยู่ข้างมนุษย์ เมื่อก่อนการใช้ชีวิตของมนุษย์ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งได้มีพายุลูกหนึ่งพัดมา พัดสิ่งที่ไม่คาดคิด เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัว
ว่าอย่างนั้นแหละ อย่างนี้นี่เอง สุดยอดไปเลย อะไรสุดยอดกัน อสูรนะไฟที่พัดมาน่ะ พัดหายนะมาเลยนะ เดี๋ยวก็ตายหรอก
คนอย่างนายนะรู้จักความตายเป็นบ้างหรือเปล่าฮะ รู้ไหมว่าเขาก่อคนอื่นเขาเป็นห่วงมากแค่ไหนในภารกิจแต่ละครั้งที่นายต้องเสี่ยงตายนะ รักษาชีวิตตัวเองบ้างสิเฟยและเนซึโกะนะจะต้องปกป้องไม่ใช่หรือไง ยิ่งตอนนี้เธอโดนอสูรหมายหัวด้วยนายจะทำยังไงฮะ ฉันน่ะกลัวจะตายอยู่แล้วโว้ย
เซนิซึ ถึงจะเจ็บก็เถอะ แต่ขอบคุณนะ นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันหมายถึงเรื่องที่นายเล่าให้ฉันฟังน่ะ และเรื่องต่างๆ ที่พวกเราได้ไปปราบอสูรด้วยกัน มันทำให้ฉันเริ่มเห็นแสงสว่าง ที่เริ่มสว่างขึ้นมาในอนาคต ฉันเองก็ต้องพยายามขึ้น ถ้าไม่มีนายฉันคงมองไม่เห็นแสงสว่างนี้แน่ เป็นเพราะมีนายอยู่ ขอบคุณจริงๆนะเซนิซึ พูดบ้าอะไรของนายเนี่ย <laughs> อย่าพูดอะไรที่มันน่าอายออกมาง่ายๆแบบนี้สิ ยิ เย้ย ชนเต็มๆเลยคราวนี้อะไรอีกเนี่ย จดหมายถึงฉันเหรอ อะไรกัน ช้าไปช้าไปช้าไป ทำอะไรอยู่นะพวกแก การฝึกเพิ่งจะเริ่มเอง จงลุกขึ้นมาซะ ต่อให้ล้มสักกี่ครั้งก็จงลุกขึ้นมา ถ้ายังล้มอยู่แล้วก็ แล้วจะคว้าความฝันได้อย่างไร ถ้าเป็นข้าแล้วก็ข้าจะลุกขึ้น ไม่ได้เรื่องเลยพวกแก ไม่ชูฉาดเอาซะเลย
เหล่าเสาหลัก ก่อนอื่นเลย อุซุยเทนเงน เสาหลักแห่งเสียง และเป็นรุ่นพี่ของคันโรจิมิซึริ เสาหลักความรัก น้องเล็กสุดโทคิโตะมุอิจิโร่ เสาหลักหมอก เสาหลักอสรพิษอิกุโระโอบาไน เสาหลักวายุ ชินะสึกาวะซาเนมิ เสาหลักหินผา ฮิเมจิมะเกียวเม และชายผู้โดดเดี่ยว
ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ